เดี๋ยววันนี้เราจะมาเยี่ยมชมโรงงานความาครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในเมืองปาดัวในอิตาลี แล้วก็เป็นเจ้าของจะมี 2 คน ซึ่งเป็นวิศวกรทั้งคู่ก็คือลูก้ากับมาโกแต่โรงงานเนี่ยเขายืนยันว่าเขาอะขึ้นโครงแล้วก็ทำโมประกอบเครื่องตั้งแต่เศษเหล็กเลย แล้วก็ขึ้นมาเป็นเครื่องบดของเขาเองเลยทั้งตัว ดังนั้นเนี่ยการันตีว่าเครื่องของเขาเนี่ยมันเป็นอิตาลี 100%ครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ ก่อนอื่นก็คือก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัว Qualma เองเนี่ยเขาขึ้นโมของตัว Product Line ผลิตของเขาเอง ตั้งแต่โครงสร้างที่เป็นเศษออกมาเลย แล้วจนทำขึ้นมาเป็นโครงสร้างแบบตัวเครื่องของเขาเองทำให้เขาเนี่ยผลิตเครื่องตั้งแต่ต้นน้ำจนถึง finish line ของเขาเลย หลักๆ คือให้ความสำคัญกับตัว particle size ของเครื่อง จริงๆ เขาจะมีเครื่องอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเครื่องสำหรับวัดค่าผงของกาแฟที่ออกมา คือข้อหนึ่งที่เราสังเกตเห็นจาก Qualma ก็คือว่าเขาเป็นทีมพวกวิศวกรรมที่อยู่ในโรงงานเนี่ยจะเป็นวิศวกรซะเป็นส่วนใหญ่เลย ซึ่งเน้นในเรื่องของการทำ Product อย่างเครื่องบดออกมาให้มันมีคุณภาพสูง มันอาจจะมีจุดด้อยก็คือทางด้านการตลาดของเขาเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้นำออกมานำเสนอกับพวกเราให้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะมันมีเหตุผลบางอย่างอยู่ในนั้น แล้วทำผลลัพธ์ออกมาดียังไง ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวโครงสร้างของอลูมิเนียมที่เราก็เพิ่งทราบมาเหมือนกันว่าเขาพยายามที่จะทำให้ตัวโครงสร้างอลูมิเนียมเนี่ยมีจุดสัมผัสกับตัวมอเตอร์ให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้ความร้อนจากตัวมอเตอร์เนี่ยกระจายออกไปตัวรอบๆข้างของตัวเครื่องบดด้วยวิธีนี้ทำให้เขาเองเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้พัดลมดูดอากาศเหมือนกับพวก Anfim ที่จะต้องใช้พัดลมดูดอากาศ คือเราก็เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อทำไมเขาถึงไม่เน้นสไตล์แฟนซีที่เป็นแบบเอาพัดลมไปใส่ที่เครื่องบดกาแฟอะไรอย่างนี้ ก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็จะไปสนใจว่าขนาดฟันบด dimension ขนาดนี้กับมอเตอร์ที่มัน matching กัน ซึ่งเขาจะใช้คำที่มันจะเป็นพวกคำประเภทแบบการระบายอากาศ เขาจะใช้คำว่า conduction คือการถ่ายเทความร้อน เขาจะใช้คำว่าพวกกลุ่มคำที่แบบความเครียดของฟันบดที่เขาจะสนใจคุณสมบัติพวกนี้ซึ่งมันเป็นศัพท์ทางวิศวะซะเป็นส่วนใหญ่ในการทำเครื่องบดขึ้นมาสักตัวหนึ่ง จากที่สรุปเนี่ยก็คือหลังจากที่ไปเห็นเครื่องบดเนี่ยก็ทำให้เขารู้ว่าแบบเขาตั้งใจทำเครื่องบดขึ้นมา คือเน้นไปที่คุณภาพที่สูงของเครื่องบดจริง ๆ ไม่ได้แบบไปเน้นว่าเอ้ยฉันจะทำเครื่องบดออกมาเพื่อขายโดยที่มันเป็นเครื่องบดที่ตลาดต้องการ แต่มันเป็นการทำในรูปแบบของเครื่องบดกาแฟที่เขาอยากให้มันบดกาแฟออกมาแล้วมันดีจริง ๆ คือข้อดีของเขาโดยที่เขาจะมีความสนใจในเรื่องของผงกาแฟที่ออกมามากกว่าไปสนใจในเรื่องของการ นำเครื่องบดไปเปลี่ยนฟันบดเป็นไทเทเนียม ใส่พัดลมเข้าไปอะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาไม่ได้มองว่าส่วนนั้นจะทำให้เครื่องบดมันตรงประสิทธิภาพตามที่เขาต้องการเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะมันได้ตอบโจทย์ปัญหาเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แรก อย่างหนึ่งอยากจะพูดก็คือว่าฟันบดของเขาอ่ะมันไม่ใช่ฟันบดแบบที่เป็นฟันบดเหล็กธรรมดา คือตัว original ฟันบดของเขาที่มันเขียนว่า food friendly เนี่ยมันเป็นเหล็กพิเศษที่มันเคลือบมาอยู่แล้ว มันไม่ใช่เหล็กธรรมดา แต่มันก็ไม่ใช่ไทเทเนียม แต่มันเป็นโครงสร้างเหล็กประเภทหนึ่งเขาถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ยก็คือจะเห็น particle size ของผงเขาเลยว่ามันมี particle size ที่ไม่เหมือนกับฟันบดที่เป็นเหล็กธรรมดา จริงๆ ก็จะสังเกตเลยว่าเขาขึ้นลายผลิตเนี่ยเขาจะมีโต๊ะของเขาในการลายผลิตในเครื่องบดแต่ละรุ่นของเขาเลยก็คือหมายว่าโต๊ะเนี้ยรุ่นนี้เขาก็จะผลิตจนจบในกระบวนการตั้งแต่ต้นยันจบเลย คือที่เราเห็นแล้วว่ามันประหลาดหรือว่ามันน่าสนใจคือไอ้โครงชิ้นส่วนแต่ละชิ้นน่ะที่มันใช้ในการประกอบขึ้นมาเป็นเครื่องเนี่ยมันทำในโรงงานเดียวกันหมดเลย มันไม่ใช่โรงงานประเภทที่ไปซื้ออะไรมาเป็นกล่อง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 แล้วก็เอามาประกอบรวมกัน แต่มันเป็นการมีโรงกลึง มีโรงขัด มีโรงทำสี มีทั้งหมดมันอยู่ในโรงงานเดียวกันทั้งหมดเลย คือมันเป็น handmade แบบเขาบอกว่าเขาเป็น artisan อ่ะ คือหมายความว่างานฝีมือของเครื่องบดกาแฟมากกว่าที่จะแบบเน้น mass ที่จะผลิตออกมาเยอะๆ แต่เขาเน้นแบบประกอบด้วยงาน handmade ของเขาเอง เป็นแบบอิตาลีแท้ๆ เขาไม่สามารถจะผลิตออกมาเยอะๆ โดยที่มันไม่มีคุณภาพได้ เขาต้องการงานที่มันผลิตออกมาแล้วมีคุณภาพในแต่ละเครื่อง จริง ๆ แล้วเราไปโรงงานนี้เราแค่อยากรู้ว่าเขาทำยังไง เพราะว่าเราเองก็ไม่เจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องบดในการขายเขามาประมาณเกือบ 15 ปีเนี่ยเราไม่เจอปัญหากับเขามาอยู่แล้ว เราไม่เคยมีปัญหาอะไรว่าเครื่องบดเขามันมีปัญหาเนี่ยเราไม่เจอ ถ้าเทียบกับอย่างอื่นที่เราจะต้องไปถามปัญหาหรือไปรายงานปัญหา แต่ว่าโรงงานความมาเป็นโรงงานเดียวที่เราเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะไปบอกว่าเครื่องบดคุณมีปัญหา แล้วไม่มีปัญหากับเขาเลยในเรื่องของเครื่องนี้ มันจะมีตัวเนโมนี่แหละทรงอ่ะมันสวย คือตอนแรกเราเห็นเครื่องบดตัวนี้เราห่วงเรื่องของฟันบด 54 มิล เพราะว่าฟันบด 54 มิลเนี่ยมันจะบดด้วยกาแฟ 20 กรัมเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาประมาณ 20 วินาที โดยหลักๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็น 1 กรัมต่อ 1 วินาที แต่ตัวนี้มันบด 20 กรัมเนี่ย 15 วิ มันเร็วขึ้นประมาณ 6 วิกว่า ถ้าไปเทียบกับ Mahlkönig X54 นะ หลักๆ คือมันบดเอสเปรสโซ่ได้ ถ้าไปเทียบ X54 Mahlkönig มันบดไม่ได้ แล้วก็รูปทรงของมันเนี่ยมันเหมาะสำหรับอยู่ในบ้านหรือว่าในลักษณะของออฟฟิศมันอาจจะไม่ได้ทรงที่ออกแบบในลักษณะของบาร์กาแฟ เพราะว่าบาร์กาแฟมันจะต้องมีความเคร่งขรึมอะแต่อันนี้มันที่มันเป็นลักษณะของ matching กับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมากกว่าเนี่ยมันดูน่ารักด้วย แล้วก็สีด้วย คือเขาพยายามจะทำสีที่แบบประมาณคุมโทนให้มัน earth tone นิดนึงอะเนาะ ถ้าเกิดเป็นเครื่องใหญ่มันก็จะแบบแดงแป๊ดส้มแป๊ดอะไรของเขาอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็จะมีความแบบเข้าสู่แบบพาสเทลนิดๆ จริงๆมี auto tamp แต่ผมว่า auto tamp เนี่ยอาจจะต้องให้เวลาเขาอีกหน่อยนึง เพราะว่าเขาเองก็เพิ่งเข้ามาผลิต auto tamp ไอเดียของการผลิต auto tamp ของเขาเนี่ยเขามองออกแล้วล่ะว่าคำตอบแรกที่เขาพยายามจะบอกเราคือเขาอยากได้เครื่อง auto tamp ตัวหนึ่งที่การกดกาแฟเนี่ยมันสามารถที่จะ กดด้วยแรงดันแรงกดที่คงที่คือหมายความว่าเขาจะเซตมา 25 กิโลเพราะจาก paper เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเกิน 25 กิโลก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วต่อการกดกาแฟ แต่ปัญหาคือเขาต้องการแรงกด 25 กิโลโดยที่แม้ว่ากาแฟคุณเปลี่ยนไปคือปริมาณกาแฟในบาสเกตมันเปลี่ยนไปเนี่ยเขายังต้องการที่ 25 กิโลอยู่ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่เขามาถูกทางแล้วล่ะกับการแก้ปัญหานี้ แต่ว่าเราจะดูว่าเขาจะทำยังไงได้ กับการทำให้การกดแต่ละครั้งเนี่ยมัน 25 กิโลและมันสามารถใส่กาแฟไม่เท่ากันในบาสเกตแล้วมันยังกดด้วยแรงกด 25 กิโลอยู่ ในตลาดบ้านเราเนี่ยก็จะรู้จัก Anfim เนาะแล้วเราก็รู้จักตัว Mazzer เรารู้จัก Mahlkönig เนาะจริงๆ Anfim ผมก็เคยเข้าไปที่โรงงานเขาคือ Anfim เองเนี่ยจะมีลักษณะหนึ่งคือเขาซื้อ part มาประกอบในโรงงาน โรงงาน Anfim ไม่ใช่โรงงานที่ใหญ่ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนขึ้นมา เขาซื้อมาประกอบ Anfim แต่ว่า Anfim มีจุดเด่นก็คือรอบมอเตอร์ต่ำพอรอบมอเตอร์ต่ำเนี่ยมันจะกินแรงของมอเตอร์ทำให้มอเตอร์มันร้อนเขาก็ต้องมีพัดลมเป็นเรื่องปกติของเครื่องบดที่จะต้องมีพัดลมใน Anfim ว่าถ้าอยากจะได้มอเตอร์ที่บดรอบช้าหน่อยมอเตอร์ก็จะทำงานหนักนิดนึงแล้วก็ต้องมีพัดลมระบายอากาศ ส่วน Quama เนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้มากนักในตลาดบ้านเราก็อย่างที่ผมบอกว่า Marketing ของ Factory เขาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน จริง ๆ แล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะพยายามจะขายใน local ให้มันมาก เป้าหมายคือเขาอยากขายในอิตาลี แต่จริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะเขาบอกแล้วว่า 70%เนี่ยเขา worldwide เขาขายออกไปนอกประเทศ ส่วน 30%อยู่ในประเทศ ก็คือแปลว่าเขาก็น่าจะพอรู้แหละว่าตลาดข้างนอกอ่ะชอบเขามากกว่าตัวเขาเองด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโรงงานสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้างาน host กัน ก็จะเป็นโรงงานบาเซล่าโรงงานนี้ก็เป็นโรงงานที่เก่าแก่ เป็นโรงงานดั้งเดิม เราจะไปเจอกับลูก้าเจ้าของบาเซล่ากัน แล้วก็คนที่ผมชอบคุยกับเขามากที่สุดคือสเตฟานโนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็น R&D ซึ่งเวลาเราคุยกับเขาเรารู้เลยว่าเขาก็เก่งไม่ธรรมดาในการผลิตเครื่องวิกตอเรียแล้วเจอกันครับครับ